สารสวนชวนคิดสะกิดใจในวันนี้มีว่า บวชเป็นพระทำอย่างไรจึงจะมีศีลบริสุทธิ์ มีพรหมจรรย์ไม่มัวหมอง คือถ้าอยากมีศีลบริสุทธิ์ ไม่อยากให้พรหมจรรย์มัวหมอง มีเพียงประการเดียว คือไม่เกี่ยวข้องกับเงินตรา ไม่เกี่ยวข้องกับเงินตรา เพราะถ้าเกี่ยวข้องกับเงินตราแล้ว มันก็จะผิดศีลทันที จริงอยู่แม้จะผิดศีลเพียงเล็กน้อย แต่มันก็จะเป็นสะพานนำไปสู่การผิดศีลขั้นยิ่งใหญ่ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อมีการเกี่ยวข้องกับเงินตรา เงินตราก็จะเป็นสื่อมรณะทำให้ท่านหมดสภาพความเป็นพระทันทีทำไมจึงว่าเงินตราจะเป็นสื่อมรณะ เนื่องจากว่าเมื่อมีเงินตรา นารีก็จะเข้ามาหาท่านละดังที่เป็นข่าวอยู่ในสังคมทางโลกโซเชียลภิกษุที่มีปัญหามัวหมองล้วนแต่เกิดจากเงินตรา เงินตราล้วนแต่เป็นที่มาของนารี เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีศีลบริสุทธิ์ ถ้าอยากจะมีศีลบริสุทธิ์ อยากจะมีพรหมจรรย์ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ มีประการเดียวคือหยุดเกี่ยวข้องกับเงินตรา ท่านอาจจะถามว่าอ้าวไม่เกี่ยวข้องกับเงินตรา จะอยู่ได้อย่างไร ถ้าถามอย่างนี้โปรดย้อนไปดูในครั้งพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จหนีจากราชบัลลังก์อยู่ในท้องพระคลังสมบัติมหาศาลครั้งที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะหนีออกมาปฏิเสธเงินตรา ปฏิเสธเงินทอง ปฏิเสธเกียรติยศชื่อเสียงหนีออกมาทำตนเหมือนกับคนขอทาน นี่ถ้าภิกษุนักบวชทำอย่างนี้ ท่านก็จะมีศีลบริสุทธิ์ ท่านไม่ต้องเกรงว่าจะอดตาย เพราะธรรมวินัยนั่นแหละจะเลี้ยงท่านเอง ถ้าท่านยึดตามหลักธรรมวินัย ธรรมวินัยนั่นแหละจะหล่อเลี้ยงท่านเอง ท่านไม่ต้องเกรงว่าจะอดตาย รักษาธรรมวินัย ดำรงเพศบรรพชิต ปฏิบัติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ธรรมวินัยนั่นแหละ จะเป็นพระเจ้าคุ้มครองท่านเอง ถ้าจะบวช ถ้ามั่นใจว่าจะบวชอุทิศ เพื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้ามั่นใจว่าจะบวชจะอุทิศพระศาสนา ธรรมวินัย จะเป็นเกราะป้องกันท่านเอง จงมั่นใจ จงมั่นใจ อยากมีศีลบริสุทธิ์ ไม่อยากให้พรหมจรรย์มัวหมอง โปรด อย่าเกี่ยวข้องกับเงินตรา แค่นี้พอ นี่คือสารสวนชวนคิดสะกิดใจวันนี้ ขอบพระคุณท่านที่ตามชม หากท่านสนใจในคลิปนี้ โปรดกดติดตามแล้วก็แชร์ไปยังให้ชาวพุทธทุกท่านได้รับทราบทั่วกัน ขอบพระคุณท่านที่ตามชมครับ ขอบคุณครับ